ลิปนี้แพนก็จะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ข่าวที่ว่านักกีฬาของเราติดโควิดเกือบทั้งทีมนะคะ ก็มีข่าววงในจากทาง FIVB ออกมา เขาบอกว่าเชื้อที่ตรวจพบ ทั้ง 22 คนรวมถึง นักวิทยาศาสตร์การกีฬาอีก 4 คนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเชื้อที่พบได้จากวัคซีน เพราะว่าวัคซีนที่นักกีฬาฉีดก็น่าจะเป็นซิโนแวคเนาะประเทศเรามีแค่แอสตรากับซิโนแวคซึ่งแอสตราเนี่ยก็ตอนนี้เท่าที่แพนทราบก็จะฉีดให้ผู้สูงอายุอายุมากกว่า 60 เนาะเพราะฉะนั้นนักกีฬาก็มีแนวโน้มที่จะได้ซิโนแวคนะคะ ซึ่ง กระบวนการของการผลิตซิโนแวคเนี่ยเขาจะใช้เชื้อที่ตายแล้วนะคะมาผลิตเนาะเพราะฉะนั้นพอเราฉีดเชื้อเข้าไปเนี่ยพอนักกีฬาตรวจโควิดก็อาจจะพบเชื้อในตัวนักกีฬาได้แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวนักกีฬาไปรับเชื้อใหม่มา แต่ว่าเชื้อที่พบก็คือเชื้อตายของวัคซีนนั่นเองก็คือต้องรออีก 2-3 วันนะคะ ซึ่งถามว่ารออะไรก็คือรอให้วัคซีนเนี่ยเริ่มทำงานเข้าไปเพิ่มภูมิให้กับร่างกายใดๆเนี่ยหลังจากนั้นผลตรวจก็อาจจะเป็นลบก็ได้นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะซึ่งแพนก็สงสัยอีกว่าแล้วอีก 15 คนทำไมถึงไม่พบกรณีนี้ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกด้วยว่ามีหลายทีมที่พบปัญหานี้เหมือนกับประเทศเรานะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เราถอนทีมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าให้รอผลตรวจในอีก 2-3 วันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหลังจากที่ตรวจว่านักกีฬาคนไหนมีเลือดเป็นลบแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้นะคะ แล้วก็ทางสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะเพิ่มรายชื่อนักกีฬาได้ในวันที่ 5 มิถุนายน เพราะฉะนั้น FIVB จึงยังไม่อนุมัติคำขอถอนทีมจากการแข่งขันของทีมชาติไทยนะคะ โดยจะขอดูผลการตรวจในอีก 2-3 วันข้างหน้าเสียก่อนนะคะ ซึ่งถามว่าทางสมาคมเขามี action ยังไงบ้างนะคะ ก็เมื่อตอนเย็น นายสมพรใช้บางยานายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการออกมายอมรับแล้วนะคะ ว่าการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมสาวไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ 100% เต็มนะคะ จนทำให้มีการตรวจพบว่านักกีฬาหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยติดเชื้อโควิดรวมทั้งหมด 26 คนเนาะ โดยนายกสมาคมกล่าวว่าในการเก็บตัวครั้งนี้แม้ว่าเราจะเก็บตัวฝึกซ้อมกันแบบปิด แต่ต้องยอมรับว่ายังไม่ 100% และยังมีคนออกมาจากแคมป์เพื่อซื้อของให้นักกีฬาบ้าง ต้องยอมรับความจริง แล้วก็เก็บเป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้อะฟังอะไรแบบนี้มาแบบว่าเบื่อแล้วอะกับรัฐบาลชุดนี้ด้วยเนาะ ก็เป็นบทเรียนก็เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนอยู่นั่นอะเรียนจนจะเป็นด็อกเตอร์อยู่แล้วก็เป็นบทเรียนนะคะ ในส่วนของนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่พบเชื้อเนี่ยก็มีมาตรการดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะคะ ส่วนคนอื่นๆที่ไม่ได้ติดเชื้อเนี่ยก็จะให้กักตัวเป็นเวลา 14 วันทันทีเพราะถือเป็นผู้เสี่ยงสูงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกก็จะแข่งขันแบบ bubble นะคะที่เมืองริมินีที่ประเทศอิตาลีในระหว่างวันที่ 25 พฤษภาถึง 23 มิถุนายนนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังแอบหวังว่าให้นักกีฬาของเรา เป็นไปอย่างที่ทาง FIVB เขาคาดเนาะว่าเชื้อที่พบเป็นเชื้อตายของวัคซีนที่ฉีดเข้าไปเนาะไม่ใช่เป็นเชื้อใหม่ที่รับเข้าไป ก็ขอให้นักกีฬาทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่เนาะแล้วก็ติด 22 คนจาก 37 คนเนี่ยมันเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้แพนก็ว่านักกีฬาก็คงขวัญเสียมากๆเลยด้วยที่แบบ อะไรเนี่ยฉันติดโควิดหรอเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。